สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกครั้งนะครับ กับการรีวิวตู้ลำโพงนะครับวันนี้ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับ ตู้ อีกรุ่นนะครับของค่าย MC Audio นะครับวันนี้ วันนี้จะมานำเสนอนะครับ ตัวเป็นตู้หน้าเปิดนะครับ ตัวนี้เป็น double นะครับตัวนี้ ก็ สิบแปด นิ้ว สอง ดอก นะครับ ดอกที่ใช้วันนี้นะครับ สิบแปด นิ้ว อันนี้เป็นไวคอยห้านิ้วนะครับ เป็นแม่เหล็ก ใหญ่นะครับแม่เหล็กสองร้อยแปดสิบนะครับ แล้วก็ดอกดอกละ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ ตัวนี้ สามารถรับแรงอัดหนักๆได้นะครับ ตัวนี้ ใช้งานโหดๆนะครับ ก็ รับทั้งงานดนตรีนะครับ ทุกชนิด outdoor indoor นะครับตัวนี้ เสียงก็ได้ test ไปแล้วนะครับ ก็เลยมาทำคลิปอัดรีวิวให้ฟังนะครับ ตัวนี้ ตอนนี้ตอบสนองได้กว้างนะครับ ตัวนี้ ส่วนกราฟรายละเอียดก็ ผมจะมีอยู่หน้า Facebook นะครับ ช่างแม็ก mc Audio นะครับ เดี๋ยวจะให้ไปดูตู้รอบๆนะครับ ก็นี่เป็นตู้โมเดลอยู่นะครับ ก็จะมีมือจับด้านข้างนะครับ ไม้ก็เป็นไม้อัดตามภูเขานะครับที่ใช้ ด้านล่างก็จะมีตีนรองตู้นะครับ ด้านบนก็จะเซาะ ร่องไว้นะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นด้านหลังนะครับ ส่วนราคานี้ยัง ไม่ได้สรุปนะครับ ต้องรออุปกรณ์ก่อนนะครับ ขนาดตู้ก็อยู่ เมตรสิบสี่สิบห้าเซนนะครับ ความกว้างนะครับ ความยาว ส่วนความสูงอยู่ห้าสิบสี่เซนนะครับ ลึกอยู่หกสิบห้าเซนนะครับตอนนี้ ตัวจริงไม่ใหญ่นะครับ ก็ขนาดกำลังดีนะครับ ตู้เบิ้ลสองดอก อันนี้ก็เป็นการจูนความถี่ออกแบบห้องโดยผมเองนะครับช่างแม็ก เดี๋ยวจะพาไปดูตัวกลางแหลมนะครับอันนี้ที่ใช้ในการ test อันนี้ก็จะเป็นตัวเคลียร์สิบสองนะครับ ที่ใช้ test วันนี้ วันนี้เราใช้ test หนึ่งตู้นะครับ ต่อหนึ่งตู้นะครับวันนี้ เคลียร์สิบสอง นะครับ เดี๋ยวพบกันเร็วๆนี้นะครับ สำเร็จรูป เดี๋ยวผมไปดู พาไปดูอุปกรณ์ที่ใช้ test วันนี้นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ test วันนี้นะครับ ก็ จะเปิดเพลงจาก YouTube นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา test sound กลองกันนะครับ ก็จะเปิดจาก YouTube เลยนะครับ ที่ผมเคย ทำลงไว้นะครับ แล้วก็จะปล่อยสัญญาณมาที่ mix นะครับ แล้วก็ ปล่อยสัญญาณมาที่ cross นะ cross cross ที่ใช้วันนี้จะเป็น อ่า มานานี่ แอล พี พี นะครับ Power Amp ก็จะใช้เป็น วี แอล Audio นะครับ ข้างหนึ่งขับเบสข้างหนึ่งขับกลางแหลมนะครับ ส่วนนี้ใช้หนึ่งแท่นนะครับ เดี๋ยวเราลองไปฟัง sound กลองกันก่อนนะครับ ฟัง sound กลองนะครับ โอ้เสียงทรงพลังมากครับตัวนี้ ลูกใหญ่มากครับ เสียง พุ่งดีมากครับตัวนี้ ตัวนี้เป็น สิบแปด นิ้ว ไว้ ห้า นิ้วนะครับ สามารถอัดหนักๆได้นะครับตัวนี้ รองรับงานดนตรีสดได้สบายครับ ครับลอง test sound อิเล็กโทนนะบ้างนะครับ ที่ทางเราได้เล่นและอัดมานะครับ เป็นเปิดวงนะครับ ของปาล์มอิเล็กโทนนะครับ
ขอเชิญชวนทุกตั้งจิตมั่น เชิญทุกท่านผู้มีเกียรตินั่งเบียดสี ได้เวลาทุกท่านรอมาถึงนาทีพบกับวงดนตรีมหาสนุกยุคใหม่ ขวัญใจพี่น้องชาวจังหวัดนครราชสีมา อีกหนึ่งรูปแบบสไตล์การโชว์วงกันค่ำคืนนี้กับทีมงานปาเบเล็กโทน เครื่องเสียงดีวีดีมาตรฐานทีมงานช่างแม็ก อีกหนึ่งรูปแบบสไตล์การโชว์วงกันได้ณโอกาสนี้เชิญครับ
อันนี้ก็เป็นอัดจากมือถือนะครับคลิป เสียงลูกใหญ่มากนะครับตัวนี้ อันนี้เป็น สิบแปด นิ้วไว้ห้านิ้วครับ อัดได้เยอะมากครับตัวนี้ พุ่งลูกใหญ่ครับ สไตล์ตู้หน้าเปิดนะครับตัวนี้กังวาน
ทุกรูปแบบสไตล์กันค่ำคืนนี้ครับลูกทุ่งสตริงหมอลำสามช่าย้อนยุค ชื่นชอบแบบใดขอกันขึ้นมาแนะนำกันขึ้นมาได้ครับกับพวกเราทีมงานปาล์มอิเล็กโทน บรรยากาศความสุขและความสนุกสนานรอมอบความสุขให้กับทุกท่านในช่วงนี้
ครับ คลิปนี้ก็ รีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมีทำคลิปตอนสำเร็จอีกทีนะครับ ครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ